รอบที่แล้วเรา unbox Nanlite ไปครับ รอบนี้ใช้เลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใช้แล้วมันจะเป็นยังไง เออ รอบนี้เราจะมา unbox ของใหญ่กันครับ เจ้าตัวนี้ถูกฟังไหม เป็น ECOVACS นะฮะ เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะรุ่น DEEBOT u3 แล้วรู้สึกตัวนี้จะเป็นเหมือนลายพิเศษด้วย เดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นลายอะไรฮะ
เฮ้ยของแม่
เอาเว้ย
แกไปแกไปเราเล่น
ของแม่พี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมแกะ โอเค จบแล้วครับ unbox
ยัง
อ๋อ เดี๋ยวมารอดูของข้างในกันต่อครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง สเปคคร่าวๆ คือแบรนด์ ECOVACS อ่ะเขาเคลมรุ่น u3 โดยเฉพาะเจ้าตัว Brown เนี่ย เป็น line friend เนี่ย ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติที่ค่อนข้างจะบางอันดับต้นๆของโลก อันนี้ก็ตามข้อมูลเขานะฮะ ไปเถียงกัน แต่ก็บางจริงนะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ บางลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พอบางแล้วมันช่วยเรื่องอะไรได้ดีขึ้น มันก็จะเขาเรียกว่ามุดมุดใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ได้ มา โอ้เกือบพลาดเกือบพลาด ผมต้องวางอย่างนี้ อ่าได้เห็นไปพร้อมๆกันปั๊บเปิดอิมเพจเปิดกล่องมาเราก็จะเจอเจ้า Brown อีกแล้ว เป็นผมเดานะ คู่มือ manual ปึ๊บอย่างอย่างพระเอกเราไว้สุดท้ายไม่ได้นี่ว่ะเราต้องแกะพระเอกก่อนแล้วอะก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่นี่คือขนาด เดี๋ยวผมจะให้เห็นความบางนะ เดี๋ยวผมจะอันนี้อ่า base อ่ะเขาจะเรียก base ก็จะเป็นตัวให้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันกลับไปชาร์จแบตกลับไปนอนจำศีลสเปคคร่าวๆนะครับ คือมันสามารถเป็น Smart Navigate ได้ก็คือมันจะจดจำพื้นที่เว้ยฉลาดระดับแบบจำห้องได้ คือเหมือนถ้าเหมือนใช้ไปเรื่อยๆมันจะเรียนรู้ฮะว่าห้อง A ห้อง B ห้อง C สมมุติห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอน เราสามารถสั่งเขาทำความสะอาดเฉพาะห้องได้ ค่อนข้างฉลาดพอสมควร แต่หมายถึงว่าเริ่มแรกมันจะยังทำไม่ได้ฮะต้องให้น้องเขาเรียนรู้พื้นที่ไปเรื่อยๆก่อน โอเคท่านชาร์จปึ๊บอันนี้ก็พวกเคเบิลต่างๆนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ผ้าน่าจะไว้แปะต้องลองดูที่เครื่องว่ามีหรือเปล่านะฮะ แปรงก็หนึ่งในส่วนหนึ่งของผ้า ส่วนสำหรับทำความสะอาด ปลั๊กพี่ปลั๊กไว้ต่อกับตัว base ฮะ โอเค แล้วก็มาถึงตัวพระเอกฮะ โอ้คือแค่ผมจับผมก็รู้สึกแล้วนะว่ามันมันบางบางจริง ม็อบเช็ดพื้น เออ นี่ครับ ให้ให้เห็นความบางก่อน เนี่ยนี่คือความบางนะฮะ โอเค แล้วส่วนที่เห็นอยู่ก็คือส่วนที่จะใส่น้ำนะครับ เลือกระดับน้ำได้ ความแรงเรียกไม่ใช่ความแรง เป็นความชื้นของน้ำนะฮะ ปริมาณน้ำที่จะพ่นลงพื้นไปเนี่ยได้สามระดับ ก็คืออยากประมาณว่าถูแห้ง ถูเปียก ถูแฉะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เลือกได้ แล้วดูหน้าน้องหมี น่ารัก หมีสามตา ถามว่ากล้องข้างบนคืออะไร กล้องข้างบนคือเซ็นเซอร์ที่จะจับวัตถุฮะที่แบบน้องจะไม่ไม่ไปชน เช่นโซฟาหรืออะไรเงี้ย มันจะจับวัตถุที่อยู่มุมสูงขึ้นไป อ่า น้องก็จะหลบเลี่ยง โอเค อย่ามาดูข้างล่างฮะ ข้างล่างคือเรายังไม่ได้อุปกอบเจ้าตัว มันจะมีไม้กวาดแหละ กวาดฝุ่นนะ ปัดฝุ่น จะมีปัดฝุ่นอยู่สองตัว แล้วด้านหลังก็จะเป็นผ้าม็อบตัวนี้ ครับผม แล้วก็ผ้าม็อบ ประมาณนี้ โอเค ผมยังไม่ติดเพราะติดเดี๋ยวมันจะดึงออกยากฮะ ประกัน หนึ่ง ปี ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท เหมือนเดิมฮะ Gadget Play Shopee เก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับ จัดส่งภายใน Shopee ครับ ก็ส่งวันต่อวันร้านเรานะฮะ หมายถึงว่าสั่งวันนี้ส่งวันนี้แน่นอนอ๋อโอเค เก้าพันเก้าร้อย บาทฮะ จัดส่งภายใน หนึ่ง วันนะครับ Gadget Play ฮะ ศูนย์การค้า Fortune ชาวชั้น สอง ห้อง สองศูนย์สี่ห้า ฮะ อยู่โซนกล้อง ตามนี้ครับ ก็จบไปอีกหนึ่ง unbox หนึ่ง ส่วนตัวนี้จะได้รีวิวหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามชมกันในช่องนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ